JAZZ GK ส้มจี๊ดชุดแต่ง RS ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน รถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าขับมาขายหน้าร้านครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะสภาพนางฟ้าสีส้มจี๊ดและที่สำคัญชุดแต่ง RS ครับ มาเบิ้งของแต่ง นี่ชุดแต่ง RS สวยงามนะผู้ใดหา JAZZ GK อยู่ต้องหิบฟ้าวครับ ตัวท็อปสุดเลย กระจกคางดำสติกเกอร์ Honda ยังมือประตูมือมือประตูยังอยู่เลยครับพี่น้อง สวยงาม เกียร์ออโต้ จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะภายในเบาะหนังนะรถไม่ชน รถไม่คว่ำเม็ดอาร์คเดิมนะรถบ้านแต้ๆเลย ลูกค้าขับมาขายหน้าร้านนี่สติ๊กเกอร์ Honda ยังอยู่ทั้งสี่บานสี่ประตูเลยนะสวยงามนะรถไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ รับประกันล้อแม็กลมควันดำตัวท็อป ตัวนี้แหละงามแล้ว หรือว่าพี่น้องบ่มักแม็กตัวนี้แจ้งได้ เปลี่ยนให้ได้นะบอยเป็นที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี วัน สี่ แปด อาร์ อี สามศูนย์ ใบพัดหรือล้อเวลนะฝาท้ายเดิมหัวน็อตบ่มีถอดบ่มีไขนะเบิ่งดิยางอะไรจากป้ายแดงยังอยู่อยู่เลย เครื่องมือจากป้ายเครื่องมือจากป้ายแดงยังอยู่ครบครับ ได้คันนี้ไปบ่มีคำว่าผิดหวัง มีแต่ว่าสมหวัง สมหวังนะครับ สวยงาม ตัวนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยกุญแจรีโมทนะพวงมาลัยล็อกความเร็ว เจ็ด speed cruise control multifunction พวงมาลัย ปุ่ม push start เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตร สวยงาม ออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม กล้องถอยพร้อม สามร้อยหกสิบ องศา แอร์เย็นเจี๊ยบ มาเบิ้งของเครื่องครับนะผู้ใดหา JAZZ GK อยู่คันนี้ ไม่มีคำว่าผิดหวัง มีแต่คำว่าสมหวังนะครับ เครื่องพันหาอันนี้เขาห่อเขานะก็จะล้างกำลังจะล้างของเครื่องไอเสียมามารีวิวก่อน เบรก เอ บี เอส ร่องแก้มเดิมเด้อ สวยงาม มาจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดพันไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดวัยรุ่น